ลงสนามเจอกับสาธารณประชาชนจีน วันนี้มีผมไพโรจน์ กิ่งแก้วและคุณยุทธชัยจิรัตน์ขวัญฉายรับหน้าที่บรรยายครับ ทีมไทยนั้นมีโอกาสแรกครับในเกมนี้จากชนาธิปสงกระสินครับนักเตะจาก BC เทโรศาสนะ นักเตะจากสุราษฎร์ธานี โยนใส่เข้าไปหน้าประตูแรกออกมาตัดพลาดนะครับฟังจิงชีแต่ว่า
ปีที่แล้วที่ชนะ 5-1 นี้ชนะทิพย์ก็ยิงได้นะครับ
แหละครับมีโอกาสได้เข้าไปเปิดเข้าไปนะครับนฤบดินทร์แต่ว่าจีนก็ยังช่วยกันตัดมาได้ยังอยู่หน้าประตูอดิศรพยายามจะเก็บบอลไว้และยังได้อีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสได้ยิงครับ จังหวะเมื่อสักครู่ว่าอดิศักดิ์ไกรศรีนะครับมีโอกาสครับอดิศักดิ์ไกรสอนครับ
สุดท้ายบอลก็ชุลมุนครับแล้วก็มาจบที่ชาลิวชับปุยนะครับ อดิศักดิ์เกี่ยวไปแต่ว่าบอลล้นครับนูรุนก็จับไม่ติดนะครับสุดท้ายมาเสร็จที่ชาลิวชับปุยครับแต่ก็ซัดไม่ตรงกรอบ
ชาวไอคิงครับเปิดบอลขึ้นมาเซฟเปงเฟย เปิดเข้ากลางอาครับบอลทรักมาธนบุญเกษรัตน์เข้าบอลรวดพลาดไปนิดครับโดนทะลุขึ้นไปแต่ว่าจังหวะยิงครับ ยังบล็อกเอาไว้ได้ครับโดยชลินชปุย ครับทีมไทยแต่ต่อมาได้ข้างหน้ามีอดิศักดิ์ไกรสอนคนเดียวแล้วพยายามที่จะตวัดยิงลูกนี้แต่ว่าโดนไม่ดีเท่าไหร่ครับ ก็พยายามที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเองและก็ทีมชาติไทยนะครับอดิศักดิ์ไกรสอน
คือช่วงนี้เกมโอกาสน้อยครับพอมีจังหวะก็ ต้องรีบเล่นนะครับลูกเปิดจากเกิกฤทธิ์ครับ นี่ครับเราพยายามยิงตามน้ำเลยครับแต่ว่าเท้าซ้ายครับโดนไม่เต็มนะครับ ไม่มีชนานันท์ครับชนานันท์นี่เจ็บยาวนะครับข่าวบอกว่าอ้าวแต่ว่าลุ้นจังหวะนี้ก่อนครับกวินต้องออกมาเคลียร์ครับเกือบไป รูปเกมไปให้กับนัดแรกนะที่เจอมาลดีฟครับกว่าจะได้ประตูที่ต้องรอท้ายเกมเลยครับ
นฤบดินทร์เปิดเข้าไปหน้าตูแล้วบอลมาเกิดวิธีการยิงโดนไม่เต็มหลังเท้าเท่าไหร่ครับตรงตัวของฟางจิงชี
คือบอลมันย้อนหลังเกิกฤทธิ์หน่อยหนึ่งด้วยนะครับทำให้ก็ต้องวิ่งถอยมาแล้วครับแล้วก็วิ่งมาอัดด้วยขวาครับดูครับจังหวะเปิด เนี่ยครับมันย้อนหลังนิดนึงครับต้องวิ่งมาแล้วก็จริงครับ เบาเกินไปครับเมื่อสักครู่ที่เปอร์เซ็นต์การครองบอลไทยดีกว่าพอสมควรเลยนะครับ60เกือบ 65% เลยครับ
นฤบดินทร์กลับไปที่ธนบูรณ์ครับ อดิศักดิ์ให้แล้วเอาให้ทะลุขึ้นมาแล้วครับสถิติสงศิลป์เกิดวิธีการหลุดเข้าไปแล้วโป้โดนสกิดจากด้านหลังครับผู้ตัดสินยังไงครับ จุดโทษไหมโอ้โหให้เป็นฟรีคิกครับอยู่บนเส้นครับ โอ้โหชลินชับปุยเข้าไปคุยว่ามันเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วอดิศักดิ์ก็พยายามเข้าไปประท้วงผู้ตัดสินจากอิรักนะ ป้าเดี๋ยวต้องดูครับ ดูจากภาพช้าว่าเข้าไปหรือยังนะครับ
ผู้ตัดสินอาลีซาบาอับเดนะครับจากอิรักอ้าวแต่ว่าผู้ตัดสินให้ใบแดงครับนี่ครับ คือเราเนี่ยอาจจะพลาดจุดโทษครับแต่ว่าได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นครับเกมยังเหลืออีกร่วมๆครึ่งชั่วโมงครับ โอ้โห หมายเลข4นี่หยางติงนะครับแต่ว่ากราฟิกเมื่อสักครู่นี้ขึ้นเป็นฉีเคอะครับ หลุดมาแล้วแบบจะไปยาวแล้วนะครับโดนอัดโอ้โหต้องบอกว่า โอ้โห จริงว่าไปมันก็นอกกรอบนะครับจังหวะที่เกริกฤทธิ์ทวีการโดนกระแทกครับเนี่ยครับนอกกรอบแต่ว่า ก็พูดยากแต่ว่าที่โดนไล่ออกนี่ยืนยันว่าเป็นหมายเลข4นะครับก็คือหยางติงนะครับแต่เมื่อสักครู่นี้นี่ขึ้นมาเป็นฉีเคอร์นี่กราฟิกผิดเนี่ยฮะแก้ไขแล้วครับกราฟิก
เกริกฤทธิ์กับชลินชปุยนะครับอยู่กับบอลฮะ ให้ชลินชปุยยิงทะลุกำแพงบ้าปัดมาได้กับฟางชิคีทีมไทยยังได้อีกครั้งหนึ่งแล้วพยายามที่จะตวัดเล่นนะครับมาอดิศักดิ์ไกรสอนครับ แต่ว่ายิงโดนไม่เต็มหลังเท้าเท่าไหร่ครับโอ้โหซัดทะลุกำแพงไปแล้วนะครับชลินชปุยเสียดายมากๆครับ
ไม่ต้องไปติดไซให้ ยุ่งยากครับยิงอัดทะลุเข้ามาเลยครับ แต่ว่า จางจิงชีนะครับผู้รักษาประตูของทีมจีนก็ ปัดออกมาได้ครับโหนี่วิ่งมากดแบบไม่คิดอะไรเลยครับ แต่ว่าจังหวะอดิศักดิ์ไกรสอนตีลังกายิงนะยากไปหน่อยครับระยะยังกั้งไกลครับ
เดรุเซียงเกมเปิดเข้าไปหน้าประตูและไม่มีโอกาสได้จับบอลอยู่นี้เกิกฤทธิ์ย้อนคืนออกมาให้ชนาธิปได้ซัดตรงนี้โป้โหข้ามคานไปนิดเดียวเท่านั้นเองครับประสานงานกันดีมากครับระหว่างเกิกฤทธิ์ทวีการกับชนาธิปสงกระสินครับ
เข้าซ้ายข้างถนัดด้วยนะครับเกิกฤทธิ์เนี่ยพยายามจะแต่งหาพื้นที่ครับเพื่อจะเล่นเองแต่ว่าโอ้โหโดนรุมอยู่2คนครับไหลคืนมายิงฝ่าตัวบล็อกมาแล้วครับแต่ว่าบอลเหินข้ามคานไปครับโอกาสอีกครั้งหนึ่งของทีมไทย
ว่าก็หาช่องเจาะไม่ง่ายครับเพราะว่าจีนเขาไปรับกันทั้งทีมนะครับอดิศักดิ์เปิดขึ้นมา ไม่ถึง ชนาธิปสงกระสินครับ อดิศักดิ์ได้บอลอีกที พยายามครองบอลไว้และได้บอลด้วยมีโอกาสได้ยิงลูกนี้โป้แต่ว่าซัดตรงนี้ไม่เข้าเป้าครับ
บอลไปฉลับผู้เล่นของจีนนะครับ คือจีนเนี่ยเหลือ10คนก็จริงครับแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยมันก็ทำให้เราเล่นยากมากขึ้นนะครับ ลูกนี้ซัดไปฉลับหลังของชีเคอะนะครับ
เลิกฤทธิ์ไปหน้าประตูมาโฉบไปโมลูกนี้ไม่ถูกบอลเท่าไหร่ครับอดิศรพรหมรัก โดนเหยียดอยู่ด้วยครับเลยทำให้โมไม่ถนัดครับ
จริงเวลาเราได้ลูกเตะมุมนี่ก็ได้รู้ตลอดเหมือนกันนะครับ นี่ครับกลุ่มของแฟนบอลจีนครับตอนนี้ก็ซึมๆนิดนึงครับ เนี่ยดูว่ามีโฉบมาเช็ดไปเสาสองนะครับแต่ว่าบอลมันเลยทางอดิศักดิ์ไกรสอนครับก็เลยไม่ได้มงระยะเผาขนนะครับ
ชลินชปุยโยนเข้าไปมี อดิศักดิ์เข้าไปไม่ถึงครับ ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นครับโดยที่ จีนนั้นจะบุกจากซ้ายไปขวาครับในชุดแดงนะครับ เล่นสั้นฮะไทย และพยายามจะเปิดเข้าไปครับชนาธิปมาดีดเข้ามาเติมมือก็ยิงเข้าประตูไปแล้วครับอ้าวครับทีมไทยขึ้นนำ1-0ครับโอ้โหอดิศักดิ์ไกรสอนปฏิกิริยาเร็วมากครับยิงลูกนี้วอลเล่ตามน้ำครับสุดยอดครับ
โอ้
1-0 แล้วครับทีมไทยขึ้นนำครับ
เล่นมา2นาทีครับไทยออกนำครับจังหวะจากลูก corner นะครับแล้วก็เล่นสั้นครับ cross เข้ามาชลิวชปุยครับเดี๋ยวดูนะครับมีดีดลูกหลังด้วยนะครับโอ้โหแล้วตามน้ำเลยครับ ลูกนี้ต้องชมครับ อดิศักดิ์ไกรสอนครับยิงได้ดีมากครับเดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยครับ บอลเลยไปแล้วครับแต่ดูลูกหลังนี่ครับแล้วไปติดผู้เล่นจีนนิดนึงครับกลายเป็นว่าชงมาเข้าทางอดิศักดิ์ไกรสอนพอดีครับ แล้วดูครับกลับตัวฟาดด้วยขวาครับนึกว่าดูเซปักตะกร้อครับอดิศักดิ์
ลีลาคล้ายๆพรชัยเขาแก้วฮะ ยิงลูกนี้นี่ฟังจริงๆหมดสิทธิ์จริงๆครับเพราะบอลมันเร็วมากนะฮะ โอ้โหลอยตัววอลเล่ตวัดตามน้ำ เหนือจริงๆครับลูกยิงของอดิศักดิ์ไกรสอนจังหวะนี้ครับ ไม่เปิดให้ สรัตอยู่เย็นครับเปิดลูกนี้ล้นออกหลังฮะสรัตทิ้งยามาแม่นด้วยแล้วเกลิศเอาบอลลงมาได้ดึงจังหวะแล้วว่าตอนยิงเนี่ยไปโดนฉีกเขาเข้ามาบล็อกเอาไว้ครับจังหวะแรกง้างใจยิงแล้วมันไม่ถนัดครับ
คือจังหวะแรกที่จะยิงเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ คือง้างแล้วบอลมันเหมือนมันหนีไปไกลครับก็เลยต้องชะงักนิดนึงครับแล้วพอยิงจังหวะที่2ก็เลยติดบล็อกครับตัวบล็อกเข้ามาเร็วครับพลาดโอกาสไปครับเกิกฤทธิ์ทวีการ
นุรุณพยายามที่จะวิ่งหนีขึ้นไปนะครับ อดิศักดิ์พลิกไปดีมากครับครับหลุดทะลุมาได้นุรุณเรียกบอลแล้วให้มาได้ด้วยแต่ยิงวิชนคานได้กลับมาโอ้โห มาตามนัดเป๊ะๆเลยครับจังหวะทำเกมเมื่อสักครู่ของทีมชาติไทยยังได้บอลต่อเลยครับ ยังอยู่ที่ทางพีรพัฒน์นชยาซ้ายเกิกฤทธิ์ครับ เกิกฤทธิ์ไหลต่อให้พีรพัฒน์หลุดไปได้แล้วเปิดย้อนกลับเข้ามาโอ้โหยิงมืดครับสารัชอยู่เย็นแล้วบอลหลุดเข้ามานุรุณเสียงกันยิงยัดใส่ไปติดฉีกครับแล้วบอลได้มาจะเอาลูกแฮนด์บอลแต่ไม่ได้ครับ อดิศรพรหมรักลองซัดไกลลูกนี้ไม่ใกล้เคียง
ได้มาชุดใหญ่นะครับเมื่อสักครู่นี้ครับและโอกาสเป็นของนุรุณศรียันเกมนะครับ2ครั้งครับ ผลแรกนี้ซัดไปชนคานนะครับครั้งที่2เนี่ยฟ้องว่า ไปโดนแขนของผู้เล่นจีนครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับ ว่าโดนจริงหรือเปล่า นี่ครับ อันนี้เป็นจังหวะโอ้โหชนเสาครับ ไม่ทันเลยด้วยนะครับผู้รักษาประตูของจีนครับจังหวะจริงของนุรุณศรียันเกมนะครับ
โอ้โหสรัตอยู่เย็น โดยเขาเข้ามาบีบเร็วครับเสียการครองบอล จีนครับทางขวานั้นมีชังเฟยย่าครับแล้วเขาเลือกยิงเองลูกนี้ป้ากวินรับหลุดต้องเตะทิ้งออกไปครับธนบุญเกษรัตน์โอ้โหอย่าปล่อยให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นบ่อยครับไม่ดีครับ
โอ้เกือบไปครับ เกาเหานะครับหมายเลข19เนี่ยครับอัดด้วยขวาเต็มๆเลยครับแต่ว่า เขาคือยังดีว่าบอลมาตรงตัวนะครับ
เกริกฤทธิ์เปิดเข้ามาหน้าประตูแล้วก็ขึ้นไปโมงจังหวะนี้โดนโชว์มาครับโดยฟังจิงชีไทยยังได้อีกครั้งหนึ่งนุรุณศรีเกมยิงยัดใส่เข้ามาลูกนี้ผ่านหน้าประตูออกไปครับโอ้โห แล้วมีผู้เล่นของไทยเจ็บอยู่คนหนึ่งด้วยครับจังหวะปะทะกับฟังจิงชีครับ
แต่ดูนักเตะจีนครับ นักเตะจีนนี่แบบพยายามจะไปดึงให้รีบขึ้นมาเล่นนะครับเป็นอดิศรพรหมรักนะครับเซนเตอร์แบ็กครับเจ็บอยู่ โอ้นูรุนศรียันเกมครับครึ่งหลังนี่มีโอกาสครับนี่ก็เสียดายครับ ลูกนี้นี่ เจ็บจริงครับ นี่เป็นจังหวะที่ยิงแล้วบอลไม่ตรงกรอบนะครับ ซึ่งก็เป็นผลงานเท่ากับครั้งที่แล้วที่กวางโจวนะครับ
ครับบอลให้ไปดีมากรุนศรียันเกมมีตัวเติมและชนะทิพย์หลุดเข้ามาแล้วยิงลูกนี้ตรงตัวซ้ำอีกทีได้หรือเปล่าเป็น2-0ครับโอ้โหเติมเกมมาดีมากๆครับอดิศักดิ์ไกรสอนตอนแรกนี่ไม่ได้อยู่ในเฟรมเลยครับแต่ว่าเพื่อนยิงไปแล้วก็ยังเติมทะลุขึ้นมาแล้วก็ซัดลูกนี้เข้าประตูไปอีก1ประตูครับ
แม่นายโทเมนี่ต้องชมเรื่องสัญญาณในกรอบเป็นโทษของอดิศักดิ์ไกรสอนเลยนะครับ โอ้แต่ว่าลูกนี้เกมโต้กลับของเราครับทำให้ในช่วงเวลาที่เหลือประมาณ15นาทีเราเล่นได้ง่ายบอลเริ่มมาจากเขาก่อนนะครับให้มาทางขวาครับนุรุนมองมาแล้วยิงดีด้วยนะครับชนาทิพย์แต่ว่าผู้รักษาประตูเขาปัดโอ้สองแตกครับแล้วปัญหาคือนักเตะจีนทั้ง 3-4 คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นนี่ไม่ยอมเข้าครับเป็นอดิศักดิ์ครับโอ้โฉบมาจากไหนก็ไม่ทราบกันแล้วกระทุ้งเข้าไปเด่งๆครับประตูที่5ในทัวร์นาเมนต์นี้แล้วครับ
เนี่ยครับหลีอังพยายามที่จะเอาตัวบังบอลเพื่อที่จะให้เฟงจิงคีนั้นเข้ามาคว้าบอลนะครับแต่ว่าอดิศักดิ์ไกรสอนครับมาจากข้างหลังครับจิ้มลูกนี้เข้าประตู เกริกฤทธิ์ทวีการครับ ฉะนั้นเบิ้ลคืนกลับมาให้เกริกฤทธิ์ทวีการมีการได้ซัดด้วยซ้ายนี้ให้มุมกว้างเกินไปครับโอ้โห มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับเกริกฤทธิ์ทวีการแต่ทำไม่ได้
เวลานี่เหลือเฟือเลยนะครับ ห้ามโดนนะครับเพราะถ้าโดนตอนนี้นี่เหมือนกับไปทำให้จีนนี่มีลูกฮึดเลยนะครับ
สารัชชิปขึ้นมาให้พิโยหลุดไปได้แล้วแล้วมาแต่ว่าประตูยังออกมาคว้าได้ทันครับฟังชิงชี
พินโยอินพินิจนะครับ ตัวสำรองของเราครับ ลงไปแล้วเกือบเป็นทีเด็ดครับนัดล่าสุดที่เจออินโดนีเซียก็มายิงประตูปิดท้ายให้นะครับ พินโยอินพินิจสตาฟก็คงจะสั่งแล้วครับ ไม่ต้องไปแลกไม่ต้องไปเปลืองครับ
เอาเตะมาแล้วเข้าทางเด้งไปเข้าทางของจีนแต่ว่ากวินธรรมสัจจนันท์ครับยังออกมาตะปบบอลเอาไว้ได้ครับไม่มีโอกาสที่จะได้ยิงครับซุนกัวเวินครับ
เอา เกมรับนี่ช่วง5นาทีที่ผ่านมานี่หลุดกันหลายครั้งเลยครับ
แล้วก่อนเปรมพักปั่นฟรีคิกลูกนี้ใกล้เคียงเหลือเกินครับโอ้โห โอกาสแรกครับที่เดซันฟรีคิกนี่ถือว่าเป็นนักเตะที่ยิงฟรีคิกได้ดีคนหนึ่งครับ
ครับทีมมีโอกาสลุ้นตีไข่แตกช่วงทดเวลาการแข่งขันครับ
ฉีเคอร์เปิดไปไม่ดีไม่แต่แถว2ยังได้อยู่ยิงอัดเข้าไปและมีโอกาสได้ยิงแต่ว่าไม่ดีพอครับลีอังซัดหลุดออกไปเองครับ
แล้วผู้ตัดสินชิงเป่าจบไปเลยครับ เกมฟุตบอลชายครับในรอบ10ปีสุดท้ายครับไทยก็เอาชนะจีนไป2-0นะครับได้2ประตูในช่วงครึ่งหลังจากอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศครับไปพบกับจอร์แดนนะครับ
นัดนี้นัดเดียวนักเตะไทยก็รับเงินอัดฉีด จากสมาคมบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ไปแล้วนะครับ 700,000 นะ
ก็ชนะนี่ 500,000 บาทนะครับแล้วก็ทุก1ประตู 100,000 บาทครับนี่ครับเป็น match winner ครับฮีโร่ในเกมนี้ครับอดิศักดิ์ไกรษรก็ถือเป็นการย้ำแค้นด้วยนะครับ เพราะว่าทางซิโก้คนนี้ครับปีที่แล้วก็พาทีมบุกไปชนะถึงจีนเลยครับ5-1นะครับ
จากฝีเท้าของคนนี้ครับอดิศักดิ์ไกรษรนักเตะจากบุรีรัมย์ครับเล่นให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ซึ่งตามเส้นทางของเรารอบรองชนะเลิศก็มีโอกาสไปเจอกับเจ้าภาพหรือไม่ก็ญี่ปุ่นนะครับหากว่าผ่านจอร์แดนไปได้ลุ้นกันยาวๆเลยครับดูจากฟอร์มการเล่นผลการแข่งขันใน2นัดล่าสุดนะครับผลงานน่าประทับใจมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรายังไม่เสียประตูในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับคิดเป็นนาทีก็360นาทีเข้าไปแล้วนะครับ
ก็ถือเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับของนักเตะไทยของเราครับ4 นัดไม่เสียประตูให้กับคู่ต่อสู้เลย โอ้โหวันนี้ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งครับที่นักเตะไทยแล้วโชว์ฟอร์มแบบได้ใจกองเชียร์เชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะในสนามนะครับ
ครับ
ในประเทศไทยเราเองที่ตามเชียร์กันอยู่ก็คงจะเห็นว่านักเตะไทยของเรานั้นโชว์ฟอร์มได้ดีเช่นกันนะครับ
ก็ถือว่าปิดท้ายเนี่ยครับดูสถิติครับ ยิงทั้งหมดเนี่ย24 ครั้งแต่ว่าโอ้โหน่าเสียดายคือยิงตรงกรอบนี่ <laughs> คือถ้าโค้ชเฮียบๆหน่อยอาจจะต้องติงนะครับโอ้ยิงตรงกรอบแค่5 ครั้งเองนะครับ